สวัสดีครับวันนี้เด็กเก็บบอลข้างสนามจะพาทุกท่านมาพบกับแมตช์ไฮไลท์ระหว่างเชียงใหม่ เอฟ ซี พบกับกระบี่ เอฟ ซี โดยเชียงใหม่ เอฟ ซี เกมที่แล้วบุกไปเสมอระยองมาทำให้ขณะนี้อันดับตารางร่วงลงมาเป็นอันดับที่สอง ส่วนภูเก็ต เอฟ ซี ถือว่าตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่เนื่องจากอันดับตารางอยู่ในอันดับบ๊วยของไทยลีกสองในนาทีที่ สิบแปด ภูเก็ต เอฟ ซี ขึ้นนำก่อนอย่างรวดเร็วจากการเซตบอลเข้าทำและเป็นพรชาลอดนคเรศที่ยิงระยะไกลลูกนี้ข้ามหัวผู้รักษาประตูของเชียงใหม่ เอฟ ซี เข้าไปอย่างสวยงามอีกห้านาทีต่อมาเชียงใหม่ เอฟ ซี หวุดหวิดจะได้ประตูแต่ก็มงข้ามคานไปและในนาทีที่ ยี่สิบเก้า สุชานนท์มลิซ้อนก็สามารถทำประตูตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ให้กับเชียงใหม่ เอฟ ซี ได้สำเร็จทำให้บรรยากาศกองเชียร์ในขณะนี้เริ่มมีสีสันมากขึ้นจากนั้นเชียงใหม่ เอฟ ซี ก็โหมบุกหนักและหวุดหวิดจะได้ประตูหลายครั้งแต่ก็ยังไม่คมพอทำให้หมดเวลาทั้งคู่เสมอกันอยู่ หนึ่งหนึ่ง และในเกมในครึ่งหลังเชียงใหม่ เอฟ ซี ทำเกมบุกอย่างหนักแทบจะพับสนามแต่ก็มีปัญหาในจังหวะสุดท้ายในการจบสกอร์ไม่ลงและในนาทีที่ ห้าสิบสี่ เชียงใหม่ เอฟ ซี สามารถหนีห่างออกไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งจากการมงจ่อๆของสเตนิโก จากนั้นในนาทีที่ เจ็ดสิบหก เชียงใหม่ เอฟ ซี อาศัยการสวนกลับอย่างรวดเร็วและก็เป็นยูบยองซูที่ยิงจ่อๆลูกนี้เข้าไปทำให้เชียงใหม่ เอฟ ซี นำห่างออกเป็น สามต่อหนึ่ง และเจ้าเก่ายูบยองซูก็ยิงประตูที่สองให้กับตัวเองอีกครั้งในนาทีที่ แปดสิบเจ็ด และก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไป ตอนนี้เชียงใหม่ เอฟ ซี เล่นบอลเหมือนกับปลาได้น้ำ ตะวันโคตรสุโพที่เพิ่งเปลี่ยนตัวลงมาสามารถซัดประตูที่ ห้า และก็ประตูที่ หก ให้กับตัวเองในนาทีที่ เก้าสิบ และ เก้าสิบ บวก สอง ทำให้เชียงใหม่ เอฟ ซี เปิดบ้านถล่มกระบี่ เอฟ ซี เละเป็นโจ๊กด้วยสกอร์ หก ประตูต่อหนึ่ง ท่ามกลางบรรยากาศการเฉลิมฉลองของกองเชียร์อมตะอย่างหมาเห่าใบตองแห้งในวาระครบรอบ ยี่สิบ ปี ด้วยสกอร์ที่เป็นประวัติศาสตร์ หก ประตูต่อหนึ่ง และทำให้เชียงใหม่ เอฟ ซี กลับมามี สิบเจ็ด แต้มขึ้นมาเป็นจ่าฝูงได้สำเร็จอีกครั้ง เด็กเก็บบอลข้างสนามรายงาน